สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ นี่นะครับเช้านี้นะครับก็มีลูกค้าจากอำเภอปทุมราชวงศานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ ได้มาซื้อเครื่อง แซด ที นะครับร้อย สี่สิบพัทนะครับ รุ่นมือหมุนนะครับผม นี่นะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ตัวนี้ ร้อยสี่สิบครับ รับประกันสามปีเต็มนะครับ รุ่นนี้ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ อันนี้ช่างก็ได้เติมน้ำมันเครื่องน้ำมันดีเซล ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องให้ลูกค้าเลยนะครับ บัตร เติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเหลือแต่ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ปทุมราชก็อยู่ไม่ไกลจากร้านนะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เสียงติดนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้ครับ นะครับ เสียงนิ่มนะครับ พ่อละบัส เบาครับเบา อันนี้ลูกค้ามาได้มาซื้อเครื่องเป็นเครื่องที่สองนะครับ ของทางร้านนะครับ นะครับ ลูกค้า เป็นเครื่องที่สองแล้วนะครับตัวนี้ เสียงเดินเบานะครับ นิ่มมากครับ พ่อละบัส นะครับ ลองเครื่องเรียบร้อยนะครับ นะครับรถลูกค้า เดี๋ยวมารับเองเดี๋ยวขึ้นรถลูกค้านะครับ ทีนี้ เป็นเครื่องที่สองแล้วนะครับ ที่มาซื้อกับทางร้านนะครับ นี่ครับ หน้าร้านครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ